สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้อยู่ที่สวนออมสินครับ สวนฟักทอง มื้อนี้มีมาแนะนำวิธีการผสมเกสรดอกฟักทองครับผม นี่คือเกสรตัวผู้นะครับ เกสรตัวผู้กับตัวเมียจะบานช่วงตี 3ถึงประมาณ 8-9 โมงเขาก็จะหุบ เราก็จะมาผสมช่วยลูกน้องครับ ไอตัวพวกนี้แหละ ผสมช่วยเขา เราก็จะเด็ดเกสรดอกตัวผู้ออกมาแล้วก็มาฉีกใบออกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็คือเกสรตัวเมีย ดอกตัวเมียครับ ดอกตัวเมีย นี่ก็